คุณผู้ชมทุกท่าน
วันนี้นะครับ เราก็
วันนี้มาอยู่กับช่องเกซี่ขี้กระจายนะครับ
ไม่แย่งพูดตลอด ซึ่งตอนนี้นะครับ เราจะมา เอาชีวิตรอดใน Mini World Block Art นะครับ แต่ผมจะไม่ทำ
เย้
แบบกดเลี่ยนหลานนะ คือ ที่เขาอะไรนะ เล่นหนึ่งวันหนึ่งชั่วโมง ผมไม่ แต่ผมจะเล่นเอาชีวิตรอด part 1เลย ซึ่งวันนี้มาดูกันว่าผมจะเอาชีวิตรอดได้ไหม
ใช่ครับคุณผู้ชม เย้
ซึ่งตอนนี้เราก็มาอยู่กับคุณตุลคนดีคนเดิมนะครับ จากคลิปที่เกมหุ่นยนต์นะครับ โอ้ย
ครับ
โอเค ตอนนี้ผมก็ได้ดาวหนึ่งดาวแล้ว
ผมเล่นเกม
เกิดมาแม่งได้ดาวหนึ่งดาวเลย
เกมไหนจะเล่นครับ เล่นทุกเกมครับ ผมเป็นเกมเมอร์แล้วครับ
เกมเมอร์เนาะเกม
เก ตทุกคนเรามีเกาะลอยฟ้า
ไหนโอ้โหไอตุนเราเดี๋ยวนะ เราเจอทางขึ้นเกาะลอยฟ้าแล้วทุกคน
ทุกคน
เดี๋ยวนะไอตุนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ไอตุนมานี่ก่อนมานี่ก่อน เหมือนข้าเจออะไรบางอย่างว่ะ
ครับ
ฉันเจออะไรบางอย่างด้วยว่ะ ไอตุนนี่มันคืออะไร
มันคืออะไรมันคืออะไร
อะไรมันกินยังไงมันกินยังไงเฮ้ย ไอตุน
อ๋อที่ว้างไมเกส
ที่วาร์ปด้วย มัน
มาเร็วมาเร็ว
ไอตุนแต่มาสามารถวาร์ปได้นะ
เออนี่จะพูดว่ามันคืออะไรมันคืออะไร
โอ้เลือกสถานที่แม่งเลย โอ้ โอ้ตอนนี้
ปืด ปืด
เจ๋งอะ แต่ผมขอไม่เกี่ยวกับทุกคนนะ
คน
ถ้ามี
ตอนนี้ผมกำลังขึ้นไปเกาะลอยฟ้านะ
เดี๋ยวมัน
ผมจะไปสร้างบ้านที่เกาะลอยฟ้า
พวกเรายังไม่ได้ตัดไม้ข้ายังไม่ได้ตัดไม้เลย
คน ผมจะ ขึ้นไป ผมจะสร้างบ้านอยู่เกาะลอยฟ้า คุณผู้ชม
เดี๋ยว รอข้าด้วย
ผมจะสร้างบ้านอยู่เกาะลอยฟ้า ตอนนี้ผมไม่กำลังจะขึ้นไป โดยเห็นผีเสื้อด้วยทุกคน
ตอนนี้นะคะทุกคนเราต้องขึ้นไปที่เกาะลอยฟ้า
ผีเสื้อ ด้วย ทุกคน
เพื่อเราจะไปสร้างบ้านนะครับ
ใครอยากสร้างบ้านบน ต้นไม้บ้าง
ซึ่งตอนนี้
วิชา ลงน้ำ ผมไม่ไปหรอก
อ้าว อยู่ไหนวะ ไอตุนหาย
ผมจะไปสร้างบ้านตรงนี้ นั้นนะคุณผู้ชม
โอ้ไหนวะ คุณผู้ชมตอนนี้ผมตามอีตุโอ้ยอะไรเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังสร้างบ้านบนเถาวัลย์นะครับ
เถาวัลย์
ผู้ชม
ต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
ผมอยากสร้างบ้านอยู่บนนี้นะครับ
โอ้โหตกลงมาไม่ตายหรือไงวะ
ครับคุณผู้ชม เดี๋ยวตอนนี้เราต้องการเถาวัลย์อย่าง
มาก
เพราะเราจะไม่โดน
เอ้าเอ้า
พวก
เอ้าเอ้า
สัตว์ประหลาดตีนะ
เอ้าเอ้า last shot
เจ๊ อย่ามาขโมยไม้
โอเคนั้นฉันไปนี่ว่ะข้าไปแน่นก่อน เชิบตัดไม้กันครับไอ้น้อง มา ไอ้จุ๊บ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  โอ้โหมีต้นกล้วยด้วยซึ่ง ผมอยากกินต้นกล้วย วัตถุดิบไม้29ผมจะเอา30นะครับ
คนอันนี้จะเป็นแมปที่ผม
โอเค
ทำไว้ตั้งนานแล้วนะ
เฮ้ยไอตูนเองน่าจะกินเชอร์รี่นะ ซึ่งตอนนี้
ต้องไปอันนี้นะ
นะครับ ผมจะเอาเชอร์รี่ไปให้ตุนนะครับ
ที่ผสม
ซึ่งเชอร์รี่นะครับมีคุณสมบัติในการหิวเลือดนะครับ
ต้อง ไปใส่
ซึ่งมันไม่ได้ทำให้ แต่ว่าหลอดอาหารมันจะไม่ขึ้นนะครับ
ผมบอก เชอรี่คือสิ่งที่ดีที่สุดเลย
หลอดอาหารมันจะไม่ขึ้น
การ
เห็นไหมเลือด
ทำไปนะ
คือมันจะบวก15นะครับเนี่ยไม่เชื่อคุณดูนะ
เลือดอะ ประมาณ
เห็นไหม
สาย
มันมีอยู่อ่ะ แล้วก็มันมี8แล้ว อาหารหลอดอาหารยังเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม
ไป ถึงเวลาสร้างบ้านบนต้นไม้แล้วทุกคน
เอาจริงดิเอาสร้างบ้านตรงไหนวะ เราจะสร้างบ้านตรงไหนดียูจียูวียูว
เราจะสร้างบ้านบนต้นไม้นะทุกคน
ี ไอ้
ตอนนี้ผมตัดต้นไม้อยู่
ตอนนี้นะครับผม
ไม่ได้เก็บไม้นะ
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะเก็บหินนะครับให้ได้8อันเพื่อจะไป คราฟนะครับ ก็ได้ข้าวโพดมากินเฉย ข้าวโพดที่ยังไม่สุกโตพอ ตอนนี้เรา ได้แล้ว โอเค ได้กล้วยมาอีกแล้วโอ้โหทิ้งกล้วยดีกว่า ตอนนี้เราเหลืออีกประมาณ3อันนะครับหิน
อะไรอ่ะ
อ๋อหินน่ะเราจะเอาไปทำโต๊ะครับ พวกเราอ่ะ ตอนนี้โอ้ my god ครบเลยหินครบเลย
คุณผู้ชม
อะไร
ผมตกจากเก้าอี้
<laughs> มันตกอากเก้าอี้ในชีวิตจริงว่ะ โอเคทีนี้ผมก็จะคราฟโต๊ะคราฟนะครับ คราฟอย่างรวดเร็วทันใจ ฮะเดี๋ยวได้ไม้มา2เลย ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเส้นใยพืชมันไม่ค่อยจำเป็นกับผมเท่าไหร่ นั้นผมจะโยนทิ้งไหม ซึ่งผมอาจจะไม่โยนทิ้งดีกว่านะเพราะว่าเส้นใยพืชมันสามารถเอาไปทำเตียงนอนได้
ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเกก็คนมา ผมกำลังทำโครงสร้างบ้านนะ
เดี๋ยวผมจะไปหาหนังอ่อนนะคะเพื่อไปทำที่จริงอะมันต้องใช้ฝ้าในการทำเตียงปกตินะครับ
เกต
แต่ว่าผมจะใช้หนังอ่อน
มาเตียง ครับ เตียงไป
อ้อเตียง เราได้ถุงนอนเรียบง่ายมาแล้วซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก
ที่จริงผมต้องการแค่หนังครับ
คือหนังมันต้องได้มาจากเจ้าวัว อุ๊ย
ถ้าหนังอ่อนมันสามารถเอามาจากหมาป่าได้ด้วยนะครับคุณผู้ชม
ใช่แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
ตอนนี้เหมือนผมเป็นแบดบอยเลย
เป็นกรี๊ดอย่างกับผู้หญิงอะเมื่อกี้ โอ้โห
แบดบอยแบดบอย
ซื่อโห
นี่คุณผู้ชมเกสขึ้นมาได้เลย
โอเค
นี่บ้านเรา
เมื่อกี้ข้าตก
จะมีชั้น2ชั้น3ชั้น4ด้วยนะ
ไอตูนข้ามีอะไรจะบอก ข้าตก
ว่า
เมื่อกี้ข้าตกแล้วข้าร้องกรี๊ดแบบ ไอตูนไม่แกข้าตกอ่ะ
เก็บ คืออะไร
ข้าเจอทางขึ้นแล้วเฮ้ยเจ้า
ทุกคน มันใกล้มืดแล้วนะ
นี่
ผมต้องลงไปหาไอ้แทนเกสละ
เฮ้ยไม่เอา ผมได้อะไรมา ลูกตะไคร้ผมไม่อยากได้ลูกตะไคร้ เนี่ยอะไรวะอย่าบอกนะว่า
อาตะไคร้เกต
ตะไคร้มัน
มีให้ตะไคร้อะ
ไม่เอาอ่ะ เอามาข้ารู้ละถ้าทำไงดี เอานี่เอาลูกตะไคร้มานี่ แล้วก็
คุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็ต้องไปหาอะไรนะ เดี๋ยวผมไป เกตก็ รอแล้วกัน
ตอนนี้นะครับผมใช้ขวานขุดดิน
คุณก็นั่งรอนะ
ชึบ
ตอนนี้ผมกำลังไปอยากตัดไม้ครับ
ขึ้นไม่ได้
ผมกำลังไปตัดไม้ลงดินนะครับคุณผู้ชม
โอเคตอนนี้ตุน
ต้นไม้ตรงลงดินก็จะมีไอ้บานาน่านะครับบานาน่าโบ๊ท
นึกถึงเพื่อนเก่าเราเลย
บานาน่าโบ๊ทนะครับ
ใช่ เขาเป็นเพื่อนเก่าของพวกเราครับ ซึ่งบล็อก
ไม่ใช่ครับ
อ้าวทำไม
เพื่อนตั้งแต่ป.3 ครับตอนนี้เราก็ป.4 ครับ
จริง ที่จริงมันเป็นเพื่อนตั้งแต่ป.1 ไม่ใช่เหรอ
อะไรนะ
มันเป็นเพื่อนตั้งแต่ป.1
ไม่มันไม่ใช่ตั้งแต่เพื่อน มันเป็นเพื่อนป.2
ป.1 ไม่ใช่เหรอ
เขาอยู่กับเราจนถึงป.4
3
ป
เอ้ย 4
.6 เลยครับ
ใช่ผมก็จะอยู่ตอนป.6 ส่วนผมกับตุลก็ไม่แน่ผมอาจจะไปโรงเรียนอื่นก็ได้โอเคเลิกเพื่อนเรื่องเรียน
ผมน่าจะย้ายไปด้วยกัน
ไม่แน่ผมอาจจะไปเรียนราชประชาเหมือนกัน
เพราะ
แม่งเกือบตกเลย
เป็นไร
โห จะตกอ่ะ โหต้องเดี๋ยวข้าเอาโครงสร้างเดี๋ยวข้าทำโครงสร้างให้นะ โอเค29 เลย
ผมมีแต่ไข้น้ำก่อน
อะไรนะ เอส เอนะ อาดามีดับเบิลเจ
เฮ้ยทุกคน
เอ
ตรงนี้โหมันสวยมากเลยอ่ะ
อ โซโบ โอโซ
มาถึงเวลาที่ผมก็ต้อง
7
เฮ้ย
อาชนาม อาส ตอนนี้ผมก็จะทำโครงสร้างบ้านนะครับ
ผมจะมีบ้านประมาณ2หลังนะครับ
ฮะ
ใน มินิโวนะครับ เกตบ้านเราเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีนะ กูดีนะ เดี๋ยวผมต้องทำที่กั้น เดี๋ยวมันต้องทำ
เกตไม่ต้องทำที่การหรอกเดี๋ยวข้าทำเอง
ผมว่ามันอ๋อไปดีตอนนี้
อยากรู้จริงๆบ้านซุ้มไหนเนี่ย ไม่รู้สักซุ้มเลย เกตมาแล้ว เกตอยู่นี่ว่าไง
สวัสดีเพื่อน
ปัดปัดปัด แต่ ตกเลย ทุกคน กำลังขึ้นไปบนบ้านนะ
มันก็ได้ใช่ไหม
เกต สร้างเราไม่ใช่สร้างแบบนี้เพื่อน
โทษโทษ
เดี๋ยวข้าจะไปนะ
เอ็งตัดให้หน่อย
เดี๋ยว
ตัดรัวๆเลย
เดี๋ยวข้าตัดมันเอง
ไอ้ตุน
อะไร
เอ็งทำข้าตก
เจ๊จะแหกปาก
ทำไมวะเพื่อน
โอ้โห เดี๋ยวต่อไปเราจะมีรายการอะไรนะเกส
รายการอะไรอ่ะ Q&A
พูดคุยกันนะครับพูดคุย
เชือก
กันรายการพูดคุยกัน
ไอตุนเชือกมันใช้ไว้ทำอะไรเหรอ
มา ตอนนี้ ไอ้ตรงนั้น มันสามารถที่จะมาบุกเราได้ใช่ไหมเกส เราก็ต้องสร้างบ้าน
แต่จะเป็น
สร้างบ้านก่อไฟ
อุกะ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 หนูนึกว่าลิงปีนสกสกเซกสกสกเซกสกเซเซ ผมรู้สึกว่าผมอยากได้หินตอนดึกดึกดื่นดื่น
เกส เราควรทำยังไงดี
ทำไมอะ
มา ตอนนี้ผมจะ
จบนะ
ไปเก็บอะไรอ่ะ
ข้าไปเก็บเชือก
ไม่ได้หนังอ่อน
ข้าเจอหมาป่า
หมาป่าข้าได้หนังอ่อน
ข้าต้องการหนังอ๋อ ตายแน่กูตายแน่กูตายแน่อู้อู้อู้ตายได้หนังอ่อนแต่เพื่อรับ ได้หนังอ่อนมาแน่
ขึ้นมาสิ
ไอตุนข้าจะเก็บหนังอ่อน โอ้ ข้าจะเก็บ ได้
เกสขึ้นมาทางนี้ก็ได้ กล่าวเลย
ผมได้หนังอ่อนแล้วทุกคน
เกส เด้ง ลิงเด้งลิงเด้ง เจ้าลิง
ตอนนี้ผมต้องการ
เฮ้ยขึ้นมาทำอะไรไว้ด้วย ไอ้เกสดูตรงนี้มีลิงขึ้นมาบ้านเราด้วย
เอามันตกนี่ไหม
เกส ตีมันทำไม
ตีมันเผื่อได้อะไรไง
ตีมันไหม
เผื่อได้อะไรมาไง
หน้า บอกแล้วตีมันไหม
ทำไมหรอ
ลงไป อุ้ย ทุกคน
ต้องดูโฆษณานะท่านผู้ชม
เกสได้ไป ชาร์จใหม่
ตอนนี้เราได้ฟื้นคืนชีพด้วยพลังแห่งการดูโฆษณา ไอตุนข้าได้อันนี้มาด้วย
จริงดิ
เอ๊ะ หายไปไหนล่ะ
นะ
สงสัยไม่มีละมั้ง
กล้วยเหรอ
เฮ้ย ไอตูน เดี๋ยวค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเกสเสียงลิงว่ะ ลิงมันยังไม่ท้องเลย
เฮ้ย ตอนนี้ข้าได้หนังอ่อนมา
ฮะใครตี
ข้าไม่ได้ใครตีงั้นข้าคุ้มครองเองอยู่ว้าย เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ใครตีเองเมื่อกี้นะ
ข้ารู้สึกแปลกๆ ทำไมข้าไม่มีขวาน
โคน
งงอ่ะ
ทุกคนคิดว่าเราจะสร้าง
ไอตุนมีหินบ้าข้าต้องการหินด่วนเลย
เราจะสร้างชั้นที่สองนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมจะไม่มีเชิญ ที่สองหรอ แล้วก็จะสร้างเป็นห้องนอน
โอ้ยตอนนี้ ผมรู้สึกแปลกๆแล้ว
เป็นไงคุณผู้ชม
อะไรเนี่ย เขากำลังสร้างชั้นสองนะครับซึ่ง
สร้างชั้นที่สี่
ฮะหมู อะไร
ไอ้เกตตีไหมตีไหม
โทษ
อย่าไปขุมอย่าโบบาเดี๋ยวข้างล่างอ่ะ
โทษ
คิดว่าน่าอยากไปอยู่ขุมยมบาล
ตอนนี้ข้าต้องการขวานอย่างด่วนเลย
เกตอยากไปอยู่ขุมมยมบาล
ผมจะต่อเติมให้คุณตุล
เฮ้ยเกตเสียงอะไรแปลกๆวะ
ไม่รู้ เอ้า อะไรวะเนี่ย ขวานข้าหายไอ้ตุล
ไป ทุกคนชั้นสองเราก็จะสร้างเป็นห้องนอน
โอเคตอนนี้เองมีเตียงยังอ่ะ
ชั้นสองเราสร้างเป็นอะไรดีเนี่ย เกต ชั้นสามเราสร้างเป็นอะไรดี
ไม่รู้
ชั้นสามสร้างเป็นห้องครัวชั้นล่างเป็นโต๊ะเผาแร่ตรง
ไอตุนมีแขกผู้มีเกียรติมาข้างล่างด้วยอ่ะ
เผาแร่กับ
เช็ด เมื่อไหร่เองจะสร้างรั้ววะเนี่ย จะตกอยู่แล้วน่ะ
ฮะ เกต ว่าไง
เมื่อไหร่เองจะสร้างรั้วเนี่ยจะตกอยู่แล้วอ้อย
เกตดูนี่ดิเชอรี่
ไหนวะ เชอรี่อยู่ข้างบนด้วยวะ
เกตต้นไม้ตาเบอร์
ข้าต้องการขวานอีตูนใครก็ได้ช่วย
นี่เกตดูนี่ดิข้าโดดสูงพอกินต้นไม้อาเบอร์
โอ้โหไอตูน
ตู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  ตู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 
ต้องมาขุดไม้ตรงนี้ดิเนี่ยโอ้ย
ไว้ตัว แหลก นะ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 
เจ๊ ไอตุน ถามจริงแล้วข้าจะขึ้นยังไงวะเนี่ย
เกตข้าจะมีต้นอาเบอร์แล้ว
ถามจริงข้าจะขึ้นยังไง
ข้าจะลงไปเพราะมันดีมากเลยต้นอาเบอร์ ไอเกตเองทำอะไรเนี่ย
ข้าจะขุดตรงนี้ข้าจะขึ้นยังไง
เองทำอะไรของเอง
เออ
หย่อยแล้วนะ
ไอตูน เองรู้ไหมว่าตอนนั้นน่ะเองทำข้าตกตายเลย
เกต เกือบตายเลย
ใช่
โอ้ย
โอ้ my god
เกตเขาอยู่ในต้นไม้เหรอ โอ้โนกำลัง กำลังกำลังก็ดี กี่ว่า เกต ก็เป็นลิงเฉย
เป็นลิงเฉย เดี๋ยวข้าต่อเติมไหม ให้ข้าสร้างรั้วไหม
ให้ฉันขึ้นไปซะดีๆ
ได้ไม้มา5แล้วก็จะครับ งั้นครับให้หมดเลยดีกว่า
คุณผู้ชม คุณผู้ชมครับ
ไอตุนข้าไม่ได้จะบอกเองเมื่อกี้เองทำข้าเหรอ
เกตเกต
เมื่อกี้เองทำข้าเหรอ
คุย เกต
เองทำข้า
มีนะ
โทษ
มีประจนภัยใหม่
เองอย่าตี
แม่บอกให้เบาๆไม่มีเสียงไม่เบาเลยนะแต่ลูกมันร้องไห้อะ
ทำไมหรอ ผมจะกลายเป็นสัมภเวสีแล้วครับคุณผู้ชม
ช่วยด้วย ตอนนี้ดูตูโดนไล่โดยสังภเวสี
ดูนะครับว่าเกมจะขึ้นมายังไงครับ
ตอนนี้
ถ้ามันขึ้นมาเอาตายครับ
อ่ะโอ๊ยตายแน่โทษโทษโทษ
คุณผู้ชม
เด
ผมมียาใหม่
ข้าก็มีดาว
ตอนนี้มีหมัดมวยครับหมัดมวยชกกับคุณครับ
โทษโทษโทษพอแล้วพอแล้วไอตุน พอแล้วเนี่ย
คนตกลงไปหน่อย
ไอตุนข้าขอโทษก็เองมาทำข้าก่อน
เฮ้ยขึ้นมาได้ไงวะ คุณผู้ชมดูบ้านเราดิ
พอได้แล้ว
มีเกาะลอยฟ้าอยู่ข้าง เกต
อะไร
เกตลาคุณผู้ชมไปก่อนปะ
ทำไมต้องลา
ลาเธอได้สักที ลาก่อน
เช็ดเช็ดตอนนี้กูตายแน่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 
เกทไม่เห็น ไอ้เก
ตอน ไอตูนพอได้แล้ว
เขาไม่ได้เปิดตัวโหมดย่อครับ เขาเลยฆ่าผมไม่ได้ครับ
พอได้แล้วไอตุน อ้อยอ้อยโอเคนะคะสร้างรั้วนะ กับรั้วโอเค
ตอนนี้แค่
ทีนี้เรา
AFK ครับคุณผู้ชม ขี้เกียจเดิน
เฮ้ย
แก้เกมหมามันโดนตีครับปุ้งตกลงไปครับไม่ทันนะ
ทุกคน ทุกคน
เกสขอลาคุณผู้ชมไปก่อนไหม
ทุกคน ไม่เอาอะ ไอตุน เดี๋ยวข้าปิดไมค์แป๊บนะ
เชื่อ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวข้าปิดไมค์แป๊บ ทุกคน
ทำไมอ่ะ
ทุกคน เดี๋ยวมันโดนครับทุกคน
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวมันโดนครับ
ไอ้สวัสดี
ดูมันดิ ดูมันมันด่าผมยับเลย ทีนี้นะครับเดี๋ยวมันโดน EP หน้าเดี๋ยวมันโดน มันโดนผม เดี๋ยวมันโดนผมครับทุกคน ตอนเดี๋ยวมันโดนผมไอ้นี่ก็ตีจังเลยวะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวเจอ
สวัสดี
เดี๋ยวมันเจอแน่คลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้ก่อน
สวัสดีครับ
นี่
เรา
ทุกคนเดี๋ยวมันโดนนะ มันต้องโดนแน่ เชื่อผม โอเคทีนี้แหละมันต้องโดนมันโดนแน่ โอเค ตอนนี้ นะครับ เรา จะ
เกส
ไปหาคุณตุลกันนะ
ขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนได้ไหมขอร้อง
ได้สิทำไมเหรอ
เพราะ ข้าจะไปนานแล้ว ใช่ดิ
อ๋อ
ถ้าข้าอยากเล่นเกมบออื่นแล้ว
อ๋อ โอเค เดี๋ยวนะ
ต่อคลิป2
ทุก
EP 2
ข้าต้องหยุดแหกปากไว้ก่อน โอ้ตอนนี้ทำไม
เกสขึ้นมาชั้น2เลย
ข้าขึ้นมา
มาดูบรรยากาศกัน
มันดีมากเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่บรรยากาศอย่างดีเลย
ทำไมเลือดเองยังอยู่
ก็ขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับเย้
ทีนี้เราก็จะ
ขอบคุณด้วยนะครับ เดี๋ยวมาต่อ EP 2
เดี๋ยวเราจะมาต่อ EP 2 กันนะ
ใช่ไหมเกส
ทุกคนเดี๋ยวผมจะมาต่อ EP 2กันนะ ซึ่งตอนนี้ผมขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะ
บายบายบาย
บ๊ายบาย ซึ่ง เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผม จะมาเอาชีวิตรอดใน บ้านต้นไม้แห่งนี้กันอีกครั้ง เดี๋ยวทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกอย่างด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บายบาย
กดกระดิ่งด้วยนะครับ
บายบาย อย่าลืมกดแชร์ด้วยนะ บาย เดี๋ยวข้าปิดไมค์แป๊บนึงนะ
เกสได้ปะวะ
บาย
บายบาย
บาย ครั้งหน้า บาย ครั้งหน้าไอ้ปุนมันไม่รอดแน่
เราบ่ายเยอะแล้วนะ
ค่า